Yaris ATIV HEV เกรดรุ่นพรีเมียมสีขาวมุกคันด้านหลังนี้ เตรียมส่งพรุ่งนี้ครับให้กับพี่กัญญาส่งมอบให้ถึงหน้าบ้านนะฮะสำหรับพี่กัญญาเป็นลูกค้าเก่าของ A ซื้อเพิ่มเป็นคันที่ 2 แล้ว และคลิปนี้เดี๋ยวจะพาชมความสวยงามเบื้องต้นก่อนส่งมอบพรุ่งนี้กันครับ มาเดี๋ยวคลิปนี้พาชมสีขาวมุกกันบ้างนะครับสำหรับราคาค่าตัวอยู่ที่ 726,000 บาท เป็นราคาที่รวมค่าสีเรียบร้อยแล้วสำหรับรุ่นนี้เป็นตัวพรีเมียมนะฮะเป็น HEV Premium ถ้าเกิดว่าเราสังเกตดูนะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวแบบของตัวรถเนี่ยเป็นแบบทรงเดียวกันเลยนะครับ กับตัวเครื่องยนต์ 1.2 ความต่างที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนนั่นก็คือตัวล้อแม็กนะครับ ซึ่งล้อแม็กเนี่ยก็จะมีรูปแบบของตัวลายแม็กเนี่ยที่มีความต่างกัน นี่ประมาณนี้นะครับ เป็นรูปแบบสไตล์ใบพัดนะฮะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งครับที่เราสังเกตได้นั่นก็คือตัวคิ้วของตัวขอบกระจกก็จะมีสีที่มีความแตกต่างกัน สีตัวนี้จะออกเป็นสีออกดำๆนะครับ คล้ายๆดำเงา นี่ประมาณนี้นะครับ ออปชันเนี่ยก็จะมีความใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะครับ ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ 4 จุดให้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวจะพาชมความสวยงามภายในนะครับ ว่ามีความแตกต่างกันตรงไหนบ้าง เบื้องต้นให้ดูแบบของตัวโทนสีก่อนก็จะออกแบบมาเป็นแบบสไตล์โทนดำนะครับ ขนาดของหน้าจอนะครับ มีการปรับให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นจากรุ่นเดิมนะแล้วก็เพิ่มตัว Wireless Charger มาให้ เบาะก็จะเป็นสีทูโทนแบบนี้ ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มให้นะครับ เหมือนเดิมเลย ด้านข้างตรงแผงประตูก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็เผื่อว่าดูไว้เป็นแนวทางนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คันนี้จะส่งประมาณช่วงเช้านะครับ ก็พี่กัญญาอยู่ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่นี่เองนะครับ เดี๋ยวมีส่งให้ถึงหน้าบ้านเลย เผื่อว่าใครกำลังเล็งรถสีขาวอยู่ก็ดูไว้เป็นแนวทางได้นะครับ ฝากติดตามการทำงานของ A ไว้นะครับ การันตีการทำงานจากรางวัล Top Sales อันดับหนึ่ง สามารถเข้าไปดูรีวิวและอัปเดตการทำงานเบื้องต้นก่อนได้เลยนะครับ